ตึงดึงตึงดึง ตึงดึงตึงดึงมีใครอยู่บ้านไหมคะ
อ้าวคุณเป็นใครเนี่ย
คือว่าฉันจะมาสมัครงานเป็นคุณเมดที่นี่นะคะ
เอาเหรอเป็นเมดเหรอดีเลยฉันกำลังต้องการเลยนะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาล่ะงานเมดงานแรกก็คือดูแลตัวนี้นะด็อกกี้
อุตะ โอ้โหทำไมน้องหมาน่ารักจังเลยนี่โบหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่โบตัวนี้ชื่อด็อกกี
ดอก้กี้งั้นเหรอโอเคดอกกี้ฉันจะมาเป็น maid ที่นี่นะเรามาเป็น
อ้าวแย่แล้ว
แย่แล้วพี่เอกคุณ maid โดนน้องหมากัด
แล้วทำไงอะ
เดี๋ยวเราจะต้องช่วยคุณ maid ตอนนี้ทำไมโบวันนี้นายดุจังเลยเดี๋ยวไม่จับดีกว่าจะไม่จับนายแล้วโบ
บูบู อ้าวไม่โดน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมีรอยเท้าอ่ะทำไงดีอ่ะ
ดูจากรอยเท้าแล้วเขาน่าจะไปซนอะไรมาเราต้องทำความสะอาดให้เขานะพี่ฝน
ใช้อุปกรณ์เสริมนี่ไม้กวาดดีกว่าอ้าวไม่ได้เหรอ
อ้าวมันก็เลอะกว่าเดิมมาดิ
แย่แล้วขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวฉันจะใช้อุปกรณ์อันใหม่ก็แล้วกันค่ะ
ต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นใช่ไหม
เครื่องดูดฝุ่นเนาะโอ้ดีสบายเลยไม่ต้องกวาดไม่ต้องทำอะไรเลยดูดอย่างเดียวแน่จืบจาบิจืบจาบ
นี่เป ด เยี่ยมไปเลยนะครับคุณเมธ
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะต้องไปทำความสะอาดห้องตรงนี้สักหน่อยอุตะแย่แล้ว <laughs> ทำไงดี
เดี๋ยว
แตก
เอา
โอ้แตก
ยังไงเนี่ย
ทำไงดีล่ะทีเนี้ยโอ้ต้องช่วยคุณเมดแล้ว
เอาหมอนรองเยอะเกินไปไง
เดี๋ยวต้องใช้อันนี้ใหม่ต้องใช้อะไรนะเมื่อกี้มีให้เลือกอ่ะ
มีแค่เชือกกับหมอน
ใช้เชือกช่วยนี่บ่วงบานนี่บ่วงเขาเรียกว่าอะไรนะบ่วงอะไรนะ
นี่เมดหรือคาวบอย
บ่วงแห่งสัจจะนี่
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวบ่วงแห่งสัจจะนั่นของใครอ่ะของ
วันเดอร์
อ๋อของ Wonder Woman เดี๋ยว
เดี๋ยวไปต่อนี่ประตูอะไรเนี่ยไม่ให้เข้างั้นเหรอ
อ๋อ
หรือว่าเขาจะให้ฉันเข้าไปทำความสะอาดข้างในมันมีอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เราเลือกถุงมือกับกลอนได้ใช่ไหม
เราจะต้องเข้าไปดูข้างในดีกว่าเพราะความอยากรู้อยากเห็นนายฉันชอบความอยากรู้อยากเห็น
โอ้นี่ห้องอะไรเนี่ย
<laughs> โอ้โหน่าจะเป็นห้องเก็บของมากกว่ามีดาบเอสคาลิเบอร์ด้วย
มีดาบเราให้เลือกดาบกับอะไรอะพี่ฝน
ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นเถาวัลย์อะไรบางอย่างหรือเปล่าเลือกอะไรดีอ่ะ
นั่นน่ะดิถ้าดึงดาบออกจะเป็นไรไหมอะ
ลองดึงดาบหรือว่าจะดึงเถาวัลย์ดีกว่านี่ลองดู
เถาวัลย์ไหนอะอ๋อกิ่งไม้
เถาวัลย์อันนี้เอาไม่ใช่เถาวัลย์โอ้ความจริงแล้วฉันเป็นนักเวทนะจ๊ะฮ่าฮ่าเรียบร้อย
นี่ต้องมีบิบบิดีบับบิดีบูอะไรพี่ฝนน่ะเหรอ
<laughs> ใช่บิบิดีบ้าบิดีบูข้างในมีอะไรอ่ะ
นี่มันสลามอ่ะเนี่ย
ถ้าใช้สลามแบบนี้เราจะต้องใช้ไม้หรือว่าเราจะร้องกรีดดีอ่ะ
เดี๋ยวนะทำอะไรอ่ะ
อันนี้ดีกว่าใช้ปากดีกว่า say hello ทักทายค่ะ
เอาสวัสดีครับ
อุ๊ยอย่าบอกเลยว่าคุณคือนักวิทยาศาสตร์หรือเปล่า
โอ้ชุดอย่างนี้ใช่เลยไม่ใช่อย่างอื่นแล้วอะ
แล้วจะให้เลือกอะไรอ่ะ
คือฉันต้องการยาตัวยาทำไมเนี่ยไม่มีอีกสีหนึ่งอะ
ตัวยาเอามาทำใหม่งั้นเหรอ
อืม
ต้องการสีนี้ได้ไหมอะคะสีฟ้าได้ไหมอะคะ
เอาไหนลองดูดิฉันก็ไม่รู้
เฮ้ยลองผสมดูสิโอ้โห้
โอ้เฮ ย
ระเบิดมาแล้วเอาใหม่เอาใหม่เราจะต้องช่วยนักวิทยาศาสตร์ผสมสูตรลับอันใหม่นะเนี่ย
ฉันไม่ต้องการสีชมพูแล้วอะ
งั้นต้องการสีอะไรล่ะคะ
ฉันต้องการสีแดง
<laughs> ตกลงได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยโอเคเลยเนี่ยน้ำส้มอร่อยเลย
ได้เฉย โอ้แบบนี้นี่เองเมื่อกี้เขาให้เราผสมน้ำผลไม้อะทุกคน
อืมต่อไปทำอะไรกันเนี่ยพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันชีวิตของคุณเมย์ต้องทำอะไรบ้างนี่หลายอย่างเหลือเกินเฮ้ยอะไรเนี่ย
พวกเราจะไปเที่ยวนะครับฝากดูบ้านด้วยระวังคุณโจรด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
อุตะ อุตะแย่แล้วใครกันเนี่ย
<laughs> ฮะ
อย่างนี้เราจะต้องช่วยเขาเลือกอะไรดีอะ
ผมคือหน้ากากวัวครับหน้ากากวัว
หน้ากากวัวล็อกกรีด เย่แค่เสียงของฉันเธอก็เป็นลมไปซะแล้วเหรอ
โอ้มันปวดหูน่ะ
ฮะเข้ามาอีกแล้วทำไงดีคราวนี้เลือกอะไรดีสเก็ตบอร์ดกับตลับแป้ง
แต่ลับไป เอามาทำอะไร
<laughs> ไม่รู้เดี๋ยวลองใช้ตลับแป้งนี่ตลับแป้งพิฆาตนี่ปัง
เฮ้ย อะไรเนี่ยมองไม่เห็นน่ะ
แย่แล้วเราจะต้องวิ่งหนีแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าโจรหน้ากากวัวเขาจะตามเรามาเฮลมีช่วยด้วยช่วยฉันทีฉันจะเลือกอะไรดี
พี่ฝนต้องเอาเขาไปซ่อน
เอาไปซ่อนเหรอ
ซ่อนในเนี่ยเครื่องซักผ้า
ซ่อนเครื่องซักผ้าเหรอแย่แล้วเลือกไม่ถูกระหว่างเครื่องซักผ้ากับอะไรนะ
ผ้าม่าน
ผ้าม่านในห้องน้ำเลือกอะไรดีทุกคนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพี่เอกพี่ฝนไม่รู้จะเลือกอะไรอ่ะ
เรียกว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยเด็ดสุด
เครื่องซักผ้าเหรองั้นเลือกผ้าม่านดีกว่าเปลี่ยนใจ
ปัดโถเอ้ย
นี่ลงไปแอบในอ่างอาบน้ำแอบเลยแอบมิดไหม
เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ย
หาเราไม่เจอแน่นอน
หันซ้ายหันขวาแล้วเดินต่อไป
เห็นไหม แอบมิดแล้วอ่ะถ้าไปแอบในเครื่องซักผ้ารับรอง <laughs> แย่แล้วช่วยด้วยมันมีน้ำยาให้เราเลือกกับผ้าเช็ดตัวเราจะเอาอะไรดีนี่ดีกว่า
นี่แน่ อ๋อสเปรย์อะไรมาพ่นใส่ฉันเนี่ย
นี่ดีกว่านี่ครีมโกนหนวดนี่แน่เรียบร้อยไปแล้วโอ้โหดีนะเลือกอันนี้
โอ้ แล้วนี่เราต้องหนีอีกนานไหมเนี่ย
ไม่รู้สิเราจะต้องช่วยเขาไม่งั้นคุณเมย์จะต้องตกอยู่ในอันตรายแน่นอน
ตกลงนี่เกมระทึกขวัญหรือไงเนี่ย
น่ากลัวชะมัดเลยนะเนี่ย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยล็อกประตูแล้วก็ยังตามมาได้อีก
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยฉันจะจับเธอไว้ก่อนแล้วฉันจะปล้นบ้านนี้
ฉันจะเลือกอะไรดีนี่ดีกว่าหลวงพ่อรอดจุบจับจุบจับเรียบร้อยชัยโย
เอ อ เวียงไปเวียงมาเวียนหัว
ได้แล้วเอ๊ะแต่ว่าเขายังยืนอยู่ตรงนี้ฉันจะต้องเลือกอะไรต่อดีระหว่างตู้กับขาของฉัน
พี่ฝนเอาตู้เหรอ
เอาตู้ดีกว่าแอบอยู่ในตู้อ้าวเฮ้ยไม่ได้แอบในตู้
โอ้
โอ้โห ตู้พิฆาตโทรแจ้งคุณตุงลวดฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลช่วยด้วยค่ะคุณตุงลวด
เอ้ยเป็นยังไงบ้างฉันซื้อของมาฝากอะเด๋
ฉันจับโจรได้แล้วอะค่ะ
โอ้ยฉันเป็นโจรแต่ดันมาโดนจับในบ้านหลังนี้
สุดยอดไปเลยฉันเป็นคุณเมดที่หัวสมองปราดเปรื่องมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันบ่อน้ำฉันอยากว่ายน้ำเหลือเกินแต่ว่าถอยก่อนทำความสะอาดให้เขาก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะโดนว่าเอาจึบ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 
โอ้โหเธอนี่ทำงานดีมากเลยนะ
อุ๊ยขอบคุณมากค่ะฮะแย่แล้วโบ
บู
โบ โบเป็นอะไรบ้า
บู บูตกน้ำสิบู
โบตกน้ำต้องเอาวันนี้ห่วงยาง
บูบูเกาะไม่เป็น
เอาแย่แล้วทำไงโอ้ไม่นะโบ เดี๋ยวฉันจะใช้วิธีใหม่แย่แล้วพี่เอกโบว่ายน้ำไม่เป็นพี่ฝนจะต้องใช้อันนี้เครื่องทุ่นแรง
เอาที่ช้อนปลาช้อนน่ะเหรอ
<laughs> ใช่น่าจะต้องใช้ที่ช้อนปลาเพราะตัวโบเล็กมากแม่โบเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองเข้ามานี่แน่จับได้แล้ว
นี่ สวบเขาให้
เย้
นี่เขาเป็นเมดหรือเป็นอะไร
<laughs> ไปต่ออุตะแย่แล้วทำไงดีใครมาเปิดเตาแก๊สไว้ตรงนี้ไฟตรงไม้แน่นอนเลยเนี่ยเอาน้ำสาดดีกว่า
ดับไฟเร็ว
น้ำสาดได้ไหมอะ นี่เลยสาดเข้าไปเชิบโอ้โหคุณผู้ชายค่ะขอโทษค่ะ
เอา ฉันกำลังปิ้งบาร์บีคิว
ขอโทษนะคะเดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่าสงสัยเราจะต้องเลือกอันนี้ นี่เลยพัดลม
พัดลม เอาพัดลมมาพัดเนี่ยนะ
นี่เลยพัดลมเน่เน่เน่พัดเข้าไปโหมกระหน่ำเข้าไปเน่เน่แบบนี้ นี่นี่อ๋อ
โอ้ บาร์บีคิวสุกกำลังดีเลยนะเนี่ย
รู้แล้วว่าหัวหน้ากำลังทำอะไรอยู่ย่างบาร์บีคิวนั่นเองเฮ้ยฉันเป็น maid ที่สมบูรณ์แบบทำอะไรก็ถูกต้องไปหมดอะไรเนี่ยงานเลี้ยงงั้นเหรอ
วันนี้มีงานเลี้ยงรับรองแขกนะ
เราจะต้องใส่ชุดอะไรดีนะเลือกไม่ถูกเลย
ชุดอะไรก็ได้เธอก็ใส่ไปเถอะ